ชนคมหลังพอไหวเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> มุดว่าจมอีก
อย่า
ไป
หัน ว่าว่างเด้อ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ นี้อยู่กับ Channel ก่อบึงซิตี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ หนองก้นถ้วยนะครับ วันนี้มาตึกแห่ครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ไม่ใช่หนองนี้ครับเป็นอีกหนองหนึ่ง อันนี้เป็นหนองสาธารณะครับ มีควายด้วย เราจะตัดภาพไปตอน ถึงสระเลยนะครับ
หนึ่ง
เอาละครับพี่น้องครับจีโซ่ว่านเหียครับ
สาม
สาม
อืมแล้วก็ปั๊บ
โอ้ยบัถนัดข้างครัวเดี๋ยวบัดนี้
เอาหาข้างได้ก็เอา ก็กายข้างซ้ายก็คือว่านข้างขวาถึงนะ
นี่บอกใกล้ข้างนี่บ่
ซ้ายอยู่ทางไหน
โอ้บัถนัดครัว
เอากะว่าง อันนี้นี่เข้ากะว่าง
มันก็เคยเห็นข่วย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 วันเหี่ยว
แต่ดุนเอาไอ้ไอ้ยุทธจะพึ่งที่ล่ะ
ข่วยวันเหี่ยวเฮ้ยกบอายุถือมัน
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
ไหนมันกบ
นี่
เจ้าว่านน่ะไอ้งุ่ม
บอบอไปส่องมึงยักตานี่
ว่าน
นี่แล้วลง
ว่านลงมาของอย่างของดิ
จับตัวนี้จับ จับ นั่น เดี๋ยวนะตัวนี้จับ ตัวนี้จับ จับนี่ เออครับ จับ ตัวนี้ไล่มา นี่ไล่ตัวนี้ ไล่ไล่แบ่งครึ่ง นี่จับนี่ ตัวนี้ตัวนี้จับ
เจ้าขึ้นดีกว่า
เออ
เจ้านี่นะ เรื่องทำของวัน
ยังยังเว้ง
เอา
ร้อยไปหาบ่องปลาบ่อนกันตัวหรอ
ว่านหุ่นออกกัน
โอ้ยวันนี้ละ
ว่านหุ่นออกกันเป็นยังเอ้า
ได้อยู่ได้อยู่
บ่ มีปลาเขาตาตาบอด
เบิ่งเอาดึงเสียเงินลอยกูแท้มึง
เว้ย เย็นดีเว้ย
เดี๋ยวหามครั้งไว้
ครั้งไว้แล้วมันกว่าง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยอันนี้เอียงบ่บักหอยบ่
อุ้ยเอียง ผมแมนห้อยห้อยอยู่
ตดตี
เอ้ย
เอ้ย
เอาเป็นแต่ว่ามีหยังดอกบ่มัน
นี่อีกเอ้ยไปพื้นหนึ่งน้ำหมกวัน
อ๋อ
วานรัดกัน
พูดพูดมันบ่อนนี่เหรอ
วานยุ่งไป
บ่อยู่ทางนี้ ได้วานไปทางไหน
ปูนฟังสมุม
น้ำตาห้อยทากรังน้อง
มีฟองขึ้นมา
หยง อี อีสนะ
พูดไปพูดเลยโยนไป
เฮ้ยบอยยังลอยๆเหลืองๆ
พอหน่อย
<laughs> ขุบ
นี่คือ
พูด ไม่ไง
แล้วเลื่อนเลื่อนไปเนี่ยนี่
ไอ้ชนไปใส่ละ เอ้า
โอเค
ไอ้สนมาแม่ไอ้สน
มาอย่างอีก ฮะ
ห้องกระลงเมื่อกี้นี่
โซซิกแพคซิกแพคซิกแพค
ว่าเห็นมีหยังทำตีนเลยวะ
นั่นนั่นนั่นบอยแลนดูเรื่อยๆดู
นี่ซะ
อืม
จิก ตัวนี้ตัวนี้
จิกตีน โอ้ยบ่จิกตีนก็บ่ออกหมดแล้วเนาะเขาไปหัวเองบ่อย จิกตีนก่อนจ้ะ
เปลี่ยนเลย
จิกตีนคือหยัง
เอ๊ะ
อันจิกไอ้อันนี้มันลูกแฮมลงก่อน
จิกยางบ่
เหยียบลูกแมว
อู้บานบ่ได้ว่าหาว่าจิกตีนหยังบาน
นั่นน่ะมันถือเรียบแน่นลัดลัดเลย จกบ่ค่อยใหญ่มาส่ง
โอ้ย ได้ไปสิได้กราบลงนี้เลยแล้ว ปลาคอใหญ่ย่างแซ่บๆปลาคอปลาคอมันมีไข่บ่วะ
พูดเถอะ นี่
เดี๋ยวจะเอาปลาคอขึ้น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 ให้ดูนะครับ
มีหมด ปลาคอ
ตามอยู่ย่ำให้นะ ย่ำมันหุ้งทาไปเลย เดี๋ยวปลาไปเผาปลาไปเผา
พูดพูดแล้ว
ปางมาปางมาเลยพ่อโตอยู่
เอาสวิงมาสอนกันได้ตัวเดียว ใส่ว่าป่าไม่เห็นมีอย่างต่อด้วยนั่น อย่าแพ้จมลงดิติน เห็นบ่
กินบ่วะ
ดี
ไม่ยังอ่ะ ลืมยังอ่ะ โอ้ย
ลืมยังก่อน
บ่อนข้างหลัง
กวนตีนในปลาพวกเขียนแล้วกูจับได้ กัดคอแมวเลยแล้ว
บอย เดี๋ยวเฮ้อดุนตัวนี้
บ่ถือ ต้องเจ้านี่
บ่สูน บ่ทัน
ไรวีแวว
เพราะไอเดี๋ยวไอจีเอาหมุนหมุน
ว่ายขึ้นไปเชิงๆนะรอมันบอดแล้วก็
เออเดี๋ยวถามบอล
อันนี้ ยางน้ำหนามันหู
มันต้องทาบ่อนอีเลยเห็น
ปลามันสลาดพวกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาออกก่อนให้ไปเอาขึ้น
เป็นโซลาตึก
ขาก่อนขาก่อน
หมดดน ไว้หมดดนหมดเดี๋ยวเครื่องชั่วโมง
โอ้บอยที่ใจเหงา เป็นมากจบอาปากเลย
สองชั่วโมงลอยเรื่อง ขึ้นเดือด
เย่กับว่าครับ มุดน้ำแห้งกันอยู่แม่น้ำโขง โอ้มุดไปสองชั่วโมงกว่า เอ็นไปถึงมาหลับเอาเลยแล้วถึงมาหลับเอาเลยแล้วถึงมาหลับเอาเลยแล้ว
ติดอยู่อยู่ ตัว ตัวมีเผามันมันติดติดอยู่ป่ะ มีเผาบ่
ถ้ากูวานเป็นนี่กูหอบคืนพุ่นแล้ว
เฮ้ยเนเนอหยุดเออ ได้บ่ บ่มี
แต่ขีดตม เบิ่ง
จอบอนจอบอนจอบอนถึง
ขึ้นมาขึ้นมาไป
คือวะบ่คือวะทางนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเกินเกิน
อันหู้นี่จกเข้าไปนี่
พี่ ต้องมาถึง
ห้าหนุนหู้นี่จกเข้าไปมีงูเห่าบ่
บ่มีมันมันนอนกระพังลง
บ่ จกเข้าไปที่งุ่มปลากู
เมียนบ่ละคดลงง
ดุน
ฮะ
กบหน่อยนี่
ใช่
ใช่
หน่อยโพดใหญ่อยู่ใหญ่อยู่บ่
นี่ดิ
ใหญ่อยู่บ่ เฮ้ยมันนอนตายบ่เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเฮ็ดให้มันนะ เอานี่เอานี่
กบหน่อย
เพิ่งขึ้นไปทางเทิง
เสียบเสวยแน่
เมื่อกี้บอกนี่นะเห็นคนสอนวานแหเลยพระพูดอย่าเพิ่งไปพระพูด
กบหน่อย
พระพูด สอนไปวานแหนี่
เราบ่สนใจ
เอาดูนะครับ หวานแห หวานแห
บ่อนเลยเยอะนี่บ่อนอยู่ ว่าบ่อนอยู่ เอาไว้เถื่อนมั้ง
ไอ้สน
หาบูซอนแล้วบัด
ไอ้สนไอ้สน
โอ้โห ติดดิน อ้าวแฮผู้ใด ร่วมแฮใครอยู่ อุ้ยดินอยู่ดิ นี่แหละ ฮะ เออ เอ้ยซื้อขึ้นย่านเบิด
<laughs>
เอ้ยซื้อขึ้น
เฮ้ย
คน
ไปร้องตัวว่าสวนเรา
เชี่ยปลาร้องเลย
ไปร้องว่าสวนเราหมด
โอ้อันนี้น่าจะกินแห้วแห้วแห้ว
นี่นี่ไงถึงไหนอู้นี่ พี่ไม่อาจป่อนอยู่นี่ว่าหัน
บ่ บ่ถึง
เดี๋ยวตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวไปงมปืนหัน
ต้องตัวนี้ เต็มตีน
เดี๋ยวดิน ติ๊กดินอยู่ ติ๊กบ่
บ่ต้องยิกดอกตัวนั้นมีเผาอยู่มีแลนตามเผา
กันน้ำออกไว้ อุ้ยมีมีนอกแหหรือเปล่า นอกแห
แม่นอยู่บ่
เมียน
นอกบ่
เมียน ตัวหน่อย มาสองอยู่ อุ้ยนี่แหนี่แห
หึ
ใจ
มีอยู่บ่แท้อยู่บ่นั่น
เมียน
ฮะ
ก็ขึ้นยังไง
แท้อยู่บ่
เมียน
ปลานั่น เอากล่องนั้นไปวางก่อน ไอ้ยศไอ้ยศมาเอาปลา มาเอามาเอา มาเอาปลา
หาตีนมาเปล่า
ใส่ปลายังตัวใหญ่อยู่บ่
ได้แล้วผู้เอาปลา
ปลายัง
ต้องสองสองคำนิ้ว
ใส่ปลาเค็งบ่ ปลากีเดือดบ่
ตาย
ใส่
นี่อายุตีน นี่ละ
อือใส่
ได้ปะ
ปลาเข็ง เข็งไง
ได้หน่อย ได้บ่ หย่อน
เอา เหยียบไปเหยียบมาบ่เห็นซ้ำ
ไปไวนี่ล่ะ
ฮะ
นี่บ่มันลงดิน
บ่บ่หนี้ดอกมันอยู่หม้องเก่าหั่นล่ะมันเหยียบหามันบ่เห็นใช่ล่ะ
ลงดินมา จมลงดินมาอยาก
เอ๊ะนี่นี่เห็นอะไรนะ
ตัวมันต่ำเลยอะตัวนั้นเนาะ
สองหุ่น ห้าวเลยเป็น
อยู่น้ำกันมั้
เออนี่เอากำอยู่สองมือดิเดี๋ยวนี้ สองตัว
อืออือแห้งเลยบ่
บ่ห่าวเลยว่ะ มันก็สิแล่นเขาแฮะตัวตัว อย่าดิ้นอย่าดิ้น เอาปลาแม่
ได้เลยบอย บอย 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 หยุด หยุด เอาปลาเนี่ย ปลาคอใหญ่ ซ้ำขานี่ หาแนวมาใส่เนี่ย บอยเอาบอยปลาคอใหญ่
โอ้ยมันติดแฮแล้ว
เอาไอ้ไอ้
ห่าวแมนเลย
ห่าวเลยอ่ะ
<laughs> มันอยู่อยู่ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปงุ่มดู เดี๋ยวกำลังห่าว
ปลาอยู่ในกิน โอ้นั่นโอ้ย
ย้อนออกว่าได้เด้อ้
ทิ้งแปดแสนโอ ย
โอ้บ่เข็งใหญ่เข็งใหญ่
ดุนตัวละได้นี่
เออกูเป็นผู้วานนี่นี่
<laughs>
เป็นผู้วาน ฮะ เป็นไดฝีมือ วานเทแรกนี่นี่ ออกไป
บ่บ่บ่
ตัวใหญ่บ่ ไปยัง
บ่ยังว่าตำ ปึกปึกปึก
อยู่อยู่อยู่ข้างนอกอยู่
อยู่ใน
เอ้ยเนี่ย ปลาดุกปลาดุก โอ้ปลาคอยยศ ซ้ำขานี่ เอ้าไอ้ยังบ่อนอยู่นี่นี่ ว่าหันไหม นี่ตัวซ้ำ
ครับ ไอ้พด ปะคอตนบ่เห็นเนาะอยู่อยู่กันบ่ออก ชนคมหลังพอไหวเด้อ
เฮ้ย
<laughs> มุดว่าจมอีก
เฮ้ย อย่า
ไป
คันอึกอึกอึกฝ่าว่างเด้อ
<laughs> ไป
เลื่อมไปเลยเนาะ
สิลอย
คือเมียด
<laughs> คือมีแต่
โอ
โอ้ยงามเว้ย
้ย
ลอง
สั่นแล้ว
เดี๋ยว
เรื่องอุ้ย
ไปดู มัน
อ้าวพี่ลูกพี่โอ้
มันยังสีหลัง
โอ้ยหลุมหลุมหลุม
เป็นบัว
สางบ่
เนี่ย ยังไงสวดอยู่ยัง
เนี่ยนะครับ
มัน ปลาคอยังอยู่หรอก
อู้ปลาดุกไม่ใคร
มาพี่พี่พี่ โอ้ปลาดุกหน้าเด่น
แม่นปลาดุกหน้าดุก
สีแบบ
มาตั้งพี่ลูกพี่ เอาอยู่ว่าจอบ จอบเขาจอบคือผักตบ
ว่ามัน มันอยู่นี่ไง
อยู่ไส
นี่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 
นี่สายกบหัวอึ๊บ
คือพวกตบบ่
ผักตบครับ แพ้ดีอย่างตอนเนี่ยมันแพ้สิขันหัวเนี่ย
น้ำขังว่ามี
แล้ว ไม่ชอบกิน โอ้ยน้ำเลิกปัน นี่ปลาหรือว่าซื้อว่าปล่อยไปเลยเขาไหลมาหลายๆนี่
จ้ะ เมียน
ซื้อว่าปล่อยมันไปใส่ปลานี่
เมียนครับเพราะว่ามันเป็นเองเนินสูง